ผู้ชมครับผมพาไปดูดราม่าผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเธอไปเติมน้ำมัน 800 บาท เธอบอกว่าเธอเติม E20 แต่พอเติมเสร็จปั๊บเอ๊ะทำไมขีดน้ำมันบนหน้าจอเนี่ยมันไม่ขึ้นนะฮะเธอกลับไปทวงน้ำมันคืนว่าเนี่ยเด็กปั๊มพนักงานปั๊มเติมให้เธอหรือเปล่า พนักงานปั๊มตอนแรกก็ยืนยันว่าเติมแล้วไปดูบางช่วงบางตอนกันก่อนครับ
ลืมได้เหรอเด็กปั๊มเติมน้ำมันมันลืมเติมน้ำมันให้ลูกค้าได้เหรอ มันหน้าที่ของเธอไม่ใช่หน้าที่ของฉันฉันเสียตังค์เติมน้ำมัน
ก็กะแล้วว่ามันต้อง800 2คันแต่ว่าเติมแค่คันเดียว
ทำไม มึงแจ้งตำรวจไหม เติมมา1,000
โอ้โหดูฮะคือ
เออโอ้โฮ
เสียงนี่คือดุเดือดมาก
เดือด ค่ะ
นะคือคลิปนี้เนี่ยหลายคนที่ได้เห็นก็มีความเห็นหลากหลายนะฮะในโลกโซเชียลนะฮะเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆแบบนี้นะฮะผู้หญิงคนนี้ที่โวยวายเสียงดังเนี่ยเธอไปเติมน้ำมัน
ค่ะ อืม
นะในปั๊มแห่งหนึ่งทีนี้เธอเติม800แล้วเธอก็ขับรถออกไปปรากฏอ้าวทำไมขีดน้ำมันหน้าปัดมันไม่ขึ้นก็วนกลับมาสุดท้ายครับตอนแรกพนักงานเนี่ยก็บอกว่าเติมแล้วไปไปมาพนักงานยอมรับฮะลืมเติมจริงๆและอย่างที่เห็นในคลิปฮะเธอก็ตวาดเลยงั้นเติมมา1,000เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มแถวแถวประโคนชัยบุรีรัมย์ครับทีนี้ความเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหบางคนก็บอกว่า
ค่ะ อืม
ก็เข้าใจนะที่พนักงานปั๊มเนี่ยลืมเติมให้แต่คุณผู้หญิงท่านนี้ต้องโวยวายขนาดนี้เลยหรือ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเห็นใจผู้หญิงท่านนี้เหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าก็น้ำมันมันหมดอ่ะเข้ามาเติมแล้วมันไม่ได้มันก็ต้องโมโหเป็นธรรมดาอะไรแบบนี้นะล่าสุดครับผู้หญิงในคลิปชี้แจงแล้วนะฮะเธอบอกว่า
ค่ะ เออ
เธอรู้สึกว่าเธอโดนโกงเพราะเธอเนี่ยเข้าไปเติม E20 แต่ใบเสร็จที่เธอได้รับตอนแรกมันเป็นน้ำมันดีเซลเธอก็งงเธอก็ย้อนให้ฟังว่าตอนที่เธอไปเติมเนี่ย
อ้าว ค่ะ
พนักงานเอาหัวจ่ายมาเติมให้แล้วก็เดินหายไปพอเก็บตังค์ปุ๊บเธอจ่ายเงินสดแล้วเอาบัตรสะสมแต้มไปรูดคะแนนขับออกมาขีดน้ำมันไม่ขึ้นเอะใจควักสลิปมาดูสิปรากฏบิลเขียนว่าดีเซล เธอบอกเธอเติม
เออ
E20 มันจะเป็นดีเซลได้ยังไงวนรถกลับไปเธอบอก50กิโลนะที่วนรถไปมาไปมาเนี่ยน้ำมันก็จะหมดเนี่ยเธอบอกถ้าเธอไม่โวยก็คงไม่ได้น้ำมันครับ
โดนโกงค่าน้ำมันในใบเสร็จเขียนอยู่ว่าดีเซลแต่ขอโทษจ้ะรถฉันเติม E20 800 บาทไม่ได้ลงถังสักถังถ้าฉันไม่กลับไปโวยวาย ฉันก็ไม่ได้น้ำมันเพราะฉันถามแล้วฉันถามดีๆก่อนแล้วว่าเติมหรือยังพี่เติมหรือยังเด็กปั๊มได้ตอบถึง3 ครั้งว่าเติมแล้วพี่เติมแล้วพี่จนฉันเปิดใบเสร็จเขาก็เริ่มอ่อนลงตามคลิป
ขณะที่ทางพนักงานปั๊มครับชี้แจงว่าวันนั้นเนี่ยคือมีรถมาเติมน้ำมันเยอะครับก็เลยไปรับรถและเอาหัวจ่ายเนี่ยใส่ถังแล้วกดเติมแบบอัตโนมัติเอาไว้แล้วก็ไปรับคันอื่น
ค่ะ
สุดท้ายยอมรับว่าพลาดจริงๆเพราะถ้าเกิดว่าเปิดหัวจ่ายเกิน2หัวไอ้หัวที่3เนี่ยมันจะไม่เติม
อ๋อ
อัตโนมัติให้แต่ตอนนั้นเนี่ยพนักงานปั๊มก็บอกเขาคิดว่ามันเติมแล้วก็เลยไปเก็บหัวจ่ายแล้วก็มาคิดเงินครับ
ค่ะ ตอนนั้นผมก็เสียบแค่เสียบพี่
อืม
ผมก็ไม่รู้นะผมก็เห็นรถข้างหลังมันเข้า
อืม
ผมก็แวะไปเลยพี่ผมก็
อ๋อ
วิ่งรีบวิ่งไปดูอะพี่ ตู้มันเต็มอะพี่
อืมแต่ว่าเราไปรูดบัตร สะสมแต้มให้เขาเนี่ยเป็นของอะไร
ไอ ครับไอ้มันแบบว่ามันเป็นก่อนไอ้มันเป็นของก่อนหน้านี้อะพี่
อ๋อ
เนี่ยฮะคือพนักงานปั๊มเนี่ยเติมปุ๊บกดปั๊บแล้วเดินออกไปเลย
เออ ไม่ได้ดูว่าไอ้ตัวเลขที่ถังอะมันไม่ได้หมุน
ใช่
ค่ะ
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นของคันหน้านะฮะไอ้ดีเซลเนี่ยนะฮะแต่ว่าพนักงานปั๊มเขาก็ยืนยันนะครับไม่ได้มีเจตนาจะโกงนะทำงานมา6
ค่ะ
ปีไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้อ้าวสุดท้ายก็ขอให้ปรับความเข้าใจก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่ามันเป็นความผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจโกงนะ
เอาเป็นว่าทั้งลูกค้าทั้งพนักงานต้องช่วยกันดูจะได้ไม่ต้องเกิดเรื่องเกิดราวนะคะ
ครับ